มิถุนา
ขอโทษค่ะแม่ชื่ออย่างคะ
เยาวันเขียมสวัสดิ์
ค่ะแม่พาไปเมื่อไหร่ละคะ
วันที่เจ็ดมิถุนา
มิถุนาเนาะก่อนผ่ากับหลังผ่าอันไหนเจ็บกว่ากันคะ
ไม่เจ็บค่ะ
หลังผ่านี่บาดเจ็บเนาะค่ะ
ไม่เจ็บจ้ะ
รบกวนคุณแม่ เหยียดขาเต็มที่ค่ะ
ข้างเดียวจ้ะ
ค่ะข้างนี้เลยเหยียดเต็มที่เลยจ้ะ ดีมากงอเต็มที่อะค่ะแม่ งอ เหยียดอีกครั้งหนึ่งค่ะแม่ เหยียดสุดๆเจ็บกว่าคะเหยียดอย่างนี้
ไม่เจ็บจ้ะ
ลองงอละคะงอเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะคุณแม่รบกวนเดินให้ดูหน่อยนะคะ นะคะ
นี่เดินเฉยๆนี่จะแบบเคยเดินต้องเดินเกาะๆกำๆ
จ้ะ
แม่เอาเท้าเอาเท้าไป ดีลงก่อน
ค่ะ ค่ะแม่ จ้า
เดินแม่เดิน
แม่เดินให้ดูหน่อยนะคะเดินไปกลับเนาะแม่
กำแล้วก็
ได้ปกติแม่เดินยังไงเอ่ย
เดินบอกให้ได้ต้องใจอย่าง walker
ต้องใช้ walker เนาะ ค่ะเดินกลับไปละคะ อ่าค่ะขอบคุณค่ะ